โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ในเกม FIFA ONLINE สี่ เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ จะมาเปิดแพ็คหนึ่งอ่า StarPiont นะครับเนี่ยครับ แล้วก็เป็นแพ็คห้าหมื่น StarPiont ซื้อมาเลยครับของฟรีฮะของฟรีมาเปิดโชว์ซะหน่อย เอาของฟรีมาเปิดโชว์ซะหน่อยครับวันนี้แล้วก็มีไอเทม อันนี้ด้วยนะครับบวกห้า จี อาร์ บวกห้านะครับ เออไม่ไม่รู้ว่าจะได้ลุ้นหรือเปล่านะบวกแปดเนี่ยจะได้ลุ้นกว่านะทุกคนเรามาเปิดกล่องก่อนเลยแล้วกันนะ กล่องอันนี้รับมามันเปิดให้เลยใช่ปะเปิดให้เลยปะเปิดแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็มีกุญแจอยู่ห้าชิ้นนะครับอันนี้เปิดได้สอง สองชิ้นใช้กล่องละสองกุญแจนะครับเปิดมาสองอันเลย ว่ายังไงก็รู้ว่ามันได้อะไร <laughs> นั่นแหละ ได้การ์ดเก้าสิบสองนะครับขอเปิดลอตเตอรี่ออกไปก่อนนะเคลียร์ของกากๆออกไปก่อนแล้วกัน เมื่อวานเปิด การ์ดฟรีอะ จากกิจกรรมบิงโกอะบวกอ่าบวกสามถึงบวกห้า ได้คิมมิดมาเฉยครับปีอ่ะสิบเก้า ยู ซี แอล เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนี่ครับ เป็นไง ห้าพัน กว่าล้านอ่ะยึดเคการ์ดฟรีอ่ะ กูเติม สามสี่ร้อย ได้ไม่ถึง สองพัน ล้านยึดเค ของฟรีแม่งคุ้มจัด ทีกูเติมเนี่ยของดีไม่เคยมาหรอกโอเคหมดยังหมดแล้วโอเคมา เปิดการ์ดต่อฮะอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน ขอเปิดแบบกากาเคลียร์ออกไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเดินครับข้ามครับคริสเตียนเอริกเซนนะช่วงนี้ก็เริ่มจะไม่มีคลิปลงแล้วนะครับใครมี ไอ ดี อยากให้ผมรีวงรีวิวอยากให้ผมเปิดกงเปิดการ์ดตีบงตีบวกก็ส่งเข้ามาได้นะครับทุกคน ช่วงนี้ฟีฟ่าก็ไม่มีคลิปจะลงแล้วนะครับเหลือแต่ อาร์ โอ วี ดูลงไปก็ไม่มีคนดู <laughs> ขี้เกียจลงแล้ว อาร์ โอ วี อ่ะ เออเสียเวลาตัดคลิปแล้วลงไม่มีคนดูเนี่ยคนดู สามสิบสี่สิบ คนไอ้เหี้ย ฟีฟ่าดูเกือบพันก็มีเป็นพันก็มี เออแต่ละตัว ไม่เป็นไรอันนี้เราไม่ลุ้น เราลุ้นกับการ์ดที่เราอยากลุ้นดีกว่านะทุกคน เฮ้ยฮอตวิ่งเฉยอะ ใบเก้าสิบเอ็ด มีเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะทุกคนทายบ่ายโมงเลยนะครับตอนนี้เก้าสิบสองฮะ เดินข้ามลาอูกาเซียอันไหนดีอันไหนดีแปดสิบแปดก่อนแล้วกันปัตตึกีปัตตึโก โอ้โหชัยโย เดินฟองเลเบลลี่อะไรอีกอะไรอีกอันนี้ก่อนแล้วกันเก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ แอล เอช สิบเก้า ยู ซี แอล ฮอต วิ่งมา แอล เอช ครับผมเบอร์สิบ ใครวะ ซี เอ เอ็ม ฮาจิ สิบสอง เอ็ม โอเคโอเคจะหมดแล้วครับผมท่านผู้ชม อะไรต่ออันนี้ก่อนแล้วกัน วี ที อาร์ ช่วงนี้คนดูเริ่มน้อยลงแล้วนะครับผมพอเอา อาร์ วี มาลงขั้นขั้นเวลาของ FIFA ONLINE สี่ เนี่ยคนดูเริ่มหายแล้ว วันนี้ก็ลง FIFA ONLINE สี่เช่นเคยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ต้องรอคลิปหน้าว่าจะมีสปอนเซอร์เข้ามาให้เรารีวิวทีมหรือเปล่า หรือทำคลิปหรือเปล่านะครับ เชฟเชนโก้ฮะ ถ้าไม่มีก็จะลงทุนเองละมั้ง ถ้ามีตังค์นะ เออพรุ่งนี้วันที่สิบแปดนี่หว่า เงินเราชนะออก สองพัน บาท ใครได้บ้างก็คอมเมนต์มาด้วยนะทุกคน เออผมก็ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ได้อยู่ วิ่งมาฮะ เบอร์สี่หรือเปล่า เบอร์สี่หรือเบอร์เก้าเมื่อกี้ มาเกเลเล่ โอ้โห stat ร้อยเลยนะ ร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็ม ฮะทุกคน ได้อยู่นะ ของฟรีได้อยู่นะ เออ ของฟรีได้อยู่นะ แอล เอช ก่อนแล้วกัน ไปครับ ถ้าบวกห้าน่าจะได้ลุ้นกว่านี้นะ เออ อันนี้เสียเสียดายที่เป็นบวกหนึ่งนะ ยังดีที่วิ่งมาฮะ เบอร์เจ็ดคาวานี่ฮะ สิบเอ็ดล้าน ของฟรีก็อย่างนี้มา วี ที อาร์ ฮะ ต่อเลย แพงสุดคืออิบราฮิโมวิชนะครับผม สิบตัวแรกน่าจะแพงนะครับ ร้อย เอ็ม ขึ้นต้องมาแล้วแหละ เออ top ร้อยอะ ใครวะเนี่ย ราคิติดเหรอ stat เก้าเก้าโอ้โหสี่สิบเอ็ดล้านนะท่านผู้ชมสี่สิบเอ็ดล้านครับยังไม่สุดว่ะยังไม่สุดว่ะ บี โอ อี ก่อนแล้วกันฟานเดอร์บิ๊กฟานเดอร์บิ๊กแพงสุดเลยเหรอเฮ้ยทำไมมันมีแต่ตัวถูกอะ บี โอ อี เฮ้ย ถูกจังขอ search ชื่อฟานเดอร์บิ๊กหน่อยดิฟานเดอร์บิ๊ก สองร้อย เอ็ม เฮ้ยฟานเดอร์บิ๊กแพงสุดเลยอะเยดโด เอาวะ เอาวะไม่ต้องคัดครับเปิดอย่างเดียวฮะ เอาวะของฟรีโอ้โห ฮุโกโยริส เจ็ด เอ็ม เย็ดแค่มานี่ลิชชี่เดอะแรดฮะสองร้อยกว่า M ตัวนี้ผมก็มีอยู่ในทีมเหมือนกันเอ้าเหลือสองร้อยผมซื้อมาเกือบสามร้อย เอ็ม นะ ก็มีนากาตะวาดี้ นะราคาบัคก็สามตัวบนเลยนะครับลิชชี่เดอะแรด มาควิลโลแล้วก็นากาตะนะครับไปถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะทุกคน <laughs> วิ่งไหมโอ้โหเดินเหมือนเดิมเย็ดโดข้ามครับคิมิเนสโอ้โหต่อมาครับขอเปิดนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย ไอคอนมาหน่อยเถอะ จี เอ็ม ผมเห็นเขาเปิดใบนี้ได้ไอคอนอ่ะ โอ้โห เอ็ม ซี เบอร์สิบเจ็ดตกไกลเลยนะครับเม็กซิโกด้วย อาร์ บี อือหือโคโรนาไอสัตว์มากับโลกเลยสลับสลับก่อนแล้วกันสลับขอเปิด จี อาร์ ก่อนแล้วกัน บวกห้าครับเปิดครับ ขอสัก สองร้อย เอ็ม ขึ้นนะ จี เอ็ม โอ้โห จี อาร์ บวกห้า เดี๋ยวเดี๋ยว what the fuck โอ้โหเฮ้ย สองร้อย เอ็ม เฮียเมื่อกี้เกือบแล้วแล้วมันราคาบัคมันจะขายออกเปล่าวะ แต่แต่แปดสิบหกเองนะมันจะขายออกเหรอวะ <laughs> โอ้โหแต่เดินเสียดายมากไม่รู้ว่าจะขายออกหรือเปล่าแต่ สองร้อย เอ็ม ขึ้นนี่ก็คือ ตามที่ตั้งไว้เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะขายออกหรือเปล่า <laughs> ราคาบั๊กนะครับตัวนี้ โอ้โหเดิน เย็ดแหมมโอ้โห ซีลุยซีอุยหรือเปล่าเนี่ยไอสัตว์ โอ้ของฟรีตอนนี้ เหลือกุญแจอยู่หนึ่งชิ้นนะเปิดไม่ได้ครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมผมว่าจะแลกเอเย่นก็ตังไม่น่าจะถึงหรอก <laughs> แพงเหลือเกินนะครับใครมีเอ็งโกโลกองเต้มาขายให้ผมหน่อยอันนี้ไม่ยอมขายไม่ซื้อครับแพงเกิน สองพัน ล้านอะซื้อ หนึ่งพันแปดร้อย พอนะครับเมื่อกี้ตีบวกห้าแตกไปทีนึงแล้วนะครับผมเอ็มบัปเป้ของเรามา ตานี้จะติดหรือไม่ครับทุกคนผมว่าน่าจะติดนะ <laughs> เอาบวกสี่ให้รอดก่อนเถอะตานี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ก็ตีบวกห้าแตกไปทีนึงแล้ว หมดตังค์ไปเกือบพัน เอ็ม มาติดสี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมไปซื้ออะไรอีก <laughs> แป๊บหนึ่ง เหนื่อยใจว่ะต้องมาพังทีมรอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ไอดีหลักอีกแล้วก็เดี๋ยวขอตีแบบเอาตัวล่อมาตีก่อนแล้วกันสักหนึ่งตัวมาตัวนี้เลยบวกห้าขายเต็มตลาดเลยนะครับ <laughs> ราคาบั๊กแน่นอนนะขอมาล่อตีสักตัวหนึ่งแล้วกันเผื่อติดไงเผื่อเอ็มบัปเป้ติดไงจะได้ใช้สักทีนะครับอยากใช้มานานแล้ว เอ็มบัปเป้ตัวนี้ คนอื่นเขาใช้กันจนเบื่อกูเพิ่งได้ใช้นี่แหละทีเดียวฮะแบบชนแบบทีเดียวลองดู ปั๊บอ่ะตัวนี้แตกครับ เดี๋ยวอีกสักตัวแล้วกัน ตีอีกสักตัวแล้วกันมาถ้าตัวนี้แตกก็คือตีเอ็มบัปเป้เลยนะครับเบอร์ลี่ อ่ะแตกครับเรียบร้อย ใจสั่นว่ะ <laughs> ขออีกสักตัวแล้วกันมาอีกสักตัวไมเคิลคีนตังหมดแล้วเนี่ยตังพันพันสี่อ่ะตีเอ็มบัปเป้ตัวเดียวอ่ะ จากพันสี่อ่ะ หืมแตกรัวๆเลยว่ะเหลือสามร้อย เอ็ม เองแตกรัวๆเลยว่ะทุกคนมา ต้องสู้แล้วแหละใจใจต้องสู้แล้วแหละมามาถึงขนาดนี้แล้ว มาถึงขนาดนี้แล้ว มาถึงขนาดนี้แล้วต้องสู้แล้วแหละเอ็มบัปเป้ฮะ บวกโอ้โห ยังไม่ได้ใช้ครับ ยังไม่ได้ใช้เหมือนเดิมครับไอสัตว์เอ้ย แม่เอ้ยหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วตีแม่งหมดทั้งทีมนี่แหละมาตีพวกลูกกระจอกดีกว่าขี้เกียจซื้ออะไรโอ้โหว่าจะมาตีโชว์เด็กๆดูหน่อยวะเอ็มบัปเป้ เฮียเฮียจัด ไม่ติดเลยครับ มันแปลงแต่ ไอ้นี่แล้วตัวล่อเอาไอ้เซไอ้นี่สักติด <laughs> โอ้โหน่าจะตีล่ออีกสักหนึ่งตัวเมื่อกี้จบกันเอ็มบัปเป้หมดกันไม่ได้ใช้เลยตังก็หมดแล้วนะเหลือ สี่ร้อย เอ็ม เองเหนื่อยใจว่ะเหนื่อยใจว่ะน่าจะตีล่ออีกสักหนึ่งตัวเมื่อกี้ไม่น่าใจร้อนเลย อากาศร้อนก็งี้แหละพาใจร้อนไปด้วยเลยสัตว์เอ้ยตีพวกลูกกระจอกไปไม่น่าใจร้อนเลยว่ะทุกคนเอ้ยเมื่อกี้อะ เฮ้ย เนี่ยกูเงียบต้องเงียบอีกนานไอดีหลักกูอีกแล้วพออัดคลิปเนี่ยไม่ติดสักทีเลยนะครับตอนไม่อัดคลิปนี่บวกห้าโซยุนคุงโซยุนคูติดนะครับ พอมาอัดคลิปโอ้โหแตกเอาแตกเอาเย็ดเค จอห์นเฮิร์นครับเด็กปั้นของ เลสเตอร์ซิตี้ อือหือเหลือบวกหนึ่งสุดยอดกล้วยทอดสองถุงลูกกระจอกวันเกียร์อันนี้อยู่บูไนดีไป เข้ามากดเลยละกัน อากาศร้อน หัวร้อนไปด้วยเลยตอนนี้ ติด สุรเดบาทนี่สุรเดบาทเนี่ยอันนี้ประตูสำรองสำรองแบบสำรองตอนไหนก็ไม่รู้ ไป อยากใช้อยู่นะบวกแปดไอตัวพวกเนี้ย ตีไม่ติดสักทีฮะมีอีกมีอีกมีอีกไอตัวนี้บวกหกจับบวกเจ็ดเลยนี่ฮะจับบวกเจ็ดเลย ขอชิดซ้ายทีนึง ปั๊บ ใครก็ไม่รู้ครับตัวนี้ปีสิบเก้าไลค์ ติดบวกสาม โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะผมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วย ว่าจะตีเอ็มบัปเป้โชว์ซะหน่อย แล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ